มื้อนี้เราสิมาเฮ็ดเมนู ผัดคะน้าหมูสดครับ อันดับแรกตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปครับ ให้น้ำรอน้ำมันเดือดพี่น้อง หลังจากใส่เครื่องแกงที่เราตำไว้ครับ ผัดเครื่องแกงให้หอมๆพี่น้อง ก่อนเราจะเอาหมูลงต้องผัดเครื่องแกงให้หอมๆเหลืองๆ ผัดไปเรื่อยๆครับ เอาได้ที่แล้วเอาหมูลงบัดนี้พี่น้อง หมูที่เราเตรียมไว้ ใส่หมูลงไปครับ เป็นหมูชิ้นพี่น้อง หมูหมูสด อ่ะผัดให้หมูสุกบัดนี้พี่น้อง หอมพี่น้องขั้นตอนนี้ หอมจนแสบ จมูกพุ่นล่ะครับ อ่าผัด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 เข้าไปให้หมูสุก พอหมูสุกเราจึง ค่อยใส่ผักคะน้าพี่น้อง อ่ะได้ที่แล้ว เอาผักใส่บัดนี้ มีคะน้า มีข้าวโพดพี่น้อง ข้าวโพดอ่อน ผสมกันครับ ผักรวมมิตรก็ว่าได้ เต็มกระทะพี่น้อง เมนูนี้ก็ เฮ็ดน้อยบ่เป็นพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวแต่ละมื้อนะ เหลือกินยังว่าอิ่ม กินบ่เบิด ใส่ตู้เย็นฟรีซไว้พี่น้อง เวลาเราบ่มีเวลาเฮ็ดเราก็ เอาออกมาอุ่นกินได้ครับผม อ่ะผัดบัดนี้พี่น้อง คนให้เข้ากันครับ ให้ผักสุก จั่งค่อยปรุง รสตามใจชอบ อ่า อันดับแรกเราใส่น้ำมันหอยลงไปก่อน ยี่ห้อใดก็ได้พี่น้อง แล้วแต่สะดวก สองช้อนครับ ตามด้วยซองเขียวคือเก่าพี่น้อง แนวแซ่บขาดบ่ได้เลยครับ ใส่ลงไป ตามด้วยแนวแซ่บอีกอย่างหนึ่งครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย คันบ่ใส่น่ะบ่กินเลยพี่น้อง อ่ะ น้ำปลาจักหน่อยครับ เดี๋ยวไปเอาน้ำตาลก่อน อ่ะ ได้น้ำตาลมาแล้ว ใส่น้ำตาลลงไปพี่น้อง ประมาณช้อนหนึ่งนะครับ บ่ใส่หลายครับ บ่เน้นหวาน โคเล่โคเล่ให้เข้ากันเลยครับผม หอมพี่น้องเอ้ย ผัดให้เข้ากันครับผักก็สุกแล้วล่ะพี่น้องหมูก็สุกแล้วอ้าวตามด้วยซีอิ๊วดำยี่ห้อใดก็ได้พี่น้อง เพื่อเพิ่มสีสันให้น่ากิน ยิ่งขึ้นครับ โคเล่เข้ากันคือเก่า หอมๆเลยเมนูนี้ง่ายๆครับ ไผก็เฮ็ดกินได้พี่น้องเมนูแบบนี้ สะดวกสบายครับ เมนู รื้อตู้เย็นก็ว่าได้พี่น้องเมนูนี้ หาทุกอย่างในตู้เย็นออกมาผัดรวมกันครับ เอาใส่กะเพราลงไปพร้อมพี่น้องกะเพราเหลือ ใส่ลงไป เป็น ผัด กะเพราคะน้า เมนูรวม เอาผัดผัดใส่เข้าไปครับโคเล่โคเล่เข้าไปให้เข้ากัน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วพี่น้อง อ่าหอมอ่ะพร้อมเสิร์ฟบัดนี้พี่น้อง ตักพร้อมเสิร์ฟกันเลย นี่หน้าตาได้ออกมาเป็นแบบนี้ครับผม น่ากินอยู่บ่พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาบอกกันเด้อไผมักบ่มักจั่งใดกะ เอาจัดจานครับผม พร้อมเสิร์ฟ